สวัสดีครับ มื้อนี้เมนูจะเป็นยำวุ้นเส้นใส่หมูยอนะครับ แล้วก็จะมีกุ้งด้วย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำกันนะครับ เรามาเริ่มจากการแกะเปลือกกุ้งก่อนนะครับ ผ่าหลังแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราแกะกุ้งเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาหั่นหมูยอนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยมะเขือเทศ ขึ้นฉ่ายครับ ใส่จานพักไว้ก่อนนะครับ มีเห็ดด้วยนะครับ ต้มน้ำนะครับ พอน้ำเดือดได้ที่ลวกวุ้นเส้น หมูยอ ลวกเสร็จก็พักใส่กระชอนให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ ต่อไปลวกกุ้ง ลวกเห็ดนะครับ พอเห็ดสุกได้ที่ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราลวกวัตถุดิบของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราจะมาทำน้ำยำ ความเผ็ดของน้ำยำนะครับ ก็จะมีพริกจินดาเขียว จินดาแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับ จะเป็นน้ำตาลปี๊บเชื่อมนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยพริกที่เราตำเมื่อกี้นี่นะครับ ผงนัว น้ำมะนาว ตามไปด้วยน้ำปลาอย่างดีนะครับ ต่อไปนะครับ เอาส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันนะครับ ใส่หมูบดลงไปก่อนนะครับ ตามไปด้วยหมูยอแล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็ตามไปด้วยอะไรล่ะ อันนี้ฉันเรียกไม่ถูก ตามไปด้วยกุ้ง ผักที่เราหั่นเตรียมไว้ ขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนะครับ นี่เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับยำวุ้นเส้นหมูยอนะครับ สำหรับรสชาติของยำนะครับ ก็อยู่ที่น้ำปรุงรสตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นนะครับ ชิมไปปรุงไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับยำวุ้นเส้นหมูยอหมูบด แล้วก็จะมีกุ้งด้วย ตักใส่จานเตรียมขยายกระเพาะกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดู